สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพามาชมเหรียญที่มันแปลกนะครับ ผิดบล็อกผิดแบบที่เป็นราคานะครับ มีแบบใดแน่นะครับ ลักษณะของเหรียญที่เป็นราคานะครับ ที่ผมให้รับชมนี่มีเป็นคู่นะครับ จะมีปกติและมีความพิเศษนะครับ ด้านขวานี่เป็นความพิเศษของตัวเหรียญหรือว่าเหรียญที่แปลกนะครับ ส่วนด้านซ้ายเป็นเหรียญปกติ เดี๋ยวผมจะให้รับชมเทื่อละคู่นะครับ ว่าคู่นี้แปลกแบบใด คู่นี้แปลกแบบใดนะครับ คู่นี้ก็แปลกนะครับ อันนี้ก็แปลก มี 5 สตางค์ 10 สตางค์ 25 สตางค์ 1 บาทนะครับ เริ่มที่เหรียญเล็กก่อนแล้วกันนะครับ ขอเป็นเหรียญ 5 สตางค์ก่อนนะครับ อันนี้ให้ชมปกติก่อนนะครับ เหรียญแรก คู่แรก เหรียญ 5 สตางค์ครับ เหรียญปกติพระเศียรกลับแบบนี้ครับ เหรียญนี้จะมีความแปลก สังเกตนะครับ หมุน เห็นบ่ครับ พระเศียรขึ้นเกือบตรงนะครับ นี่แหละเป็นราคาครับ เหรียญแรกที่ให้รับชมบ่ทันเป็นราคานะครับ ถึงเป็นกับหลักบาทนะครับ เหรียญที่สองครับ อันนี้เป็น 10 สตางค์ ปี พ.ศ. 2500 ครับ หมุน เช่นเคยครับ ปกติครับ มาเหรียญนี้ นี่ครับ พระเศียรเอียงขวางนะครับ แบบนี้เป็นราคา มาบาทกาญจนาภิเษกครับ ไปทีละคู่เลยนะครับ บาทกาญจนาภิเษกถ้าเจอนะครับ จะสูงกว่าปกตินะครับ สูงกว่าบรรดาที่ผมให้รับชมอยู่นะครับ หมุนครับ อันนี้ปกตินะครับ เล่นหากันอยู่ 2 บาทหรือ 3 บาทประมาณนะครับ เหรียญนี้ สังเกตดีๆ ครับ นี่ครับ พระเศียรเอียงลงมาข้างล่างนะครับ ถ้าเป็นเศียรกลับได้ถึงพันครับ แต่อันนี้ก็หลายร้อยอยู่แล้วละครับ มาที่ 25 สตางค์ ปี พ.ศ. 2500 เหรียญแรก ปกติครับ เล่นหากันบ่ถึง 10 บาทครับ มาเหรียญนี้ราคาหลักร้อยขึ้นครับ หมุน นี่ครับ พระเศียรขึ้นเกือบตรงนะครับ ผ่านไปครับ มาเหรียญบาทวัดพระแก้ว หรือบาทปี พ.ศ. 2525 เหรียญปีนี้ให้ดูที่พระเศียรนะครับ อันนี้ด้านหลัง ด้านหน้า นี่ครับ ด้านหน้าเป็นพระเศียรใหญ่นะครับ ครับ ส่วนเหรียญที่สอง ด้านหลังเหมือนกันนะครับ หมุน นี่ครับ เป็นรุ่นพระเศียรเล็กนะครับ เปรียบเทียบใส่กันครับ ความแตกต่างเห็นชัดนะครับ ด้านล่างนี่ เหรียญล่างเป็นพระเศียรเล็ก ด้านบนเป็นพระเศียรใหญ่ เป็นราคาคือพระเศียรเล็กนะครับ 500 ถึง 1,000 2,000 หรือตามสภาพถึง 3,000 บาทครับ ส่วนอันนี้บ่เกิน 3 บาทนะครับ มาบาทเรือหงส์ครับ บาทเรือหงส์ก็เช่นเคย จับหมุน หัวขึ้นก้อยลงปกติครับ แต่มาเหรียญนี้หมุนเฉียงครับ แต่เหรียญนี้หลักร้อยขึ้นครับ ปิดท้ายด้วยบาทตราแผ่นดินนะครับ เหรียญแรกปกติหัวก้อยขึ้นลงธรรมดานะครับ มาดูเหรียญนี้ นี่ครับ เอียงออกทางขวานะครับ พระเศียรเอียงออกทางขวา นี่ครับ แบบนี้แหละครับ เป็นราคาครับ หลักร้อยขึ้นครับ ผมถึงพยายามให้ความรู้ทุกท่านที่มีจับหมุน ถ้าผิดบล็อกผิดแบบตามที่ผมให้รับชมนะครับ ประเมินหลักร้อยขึ้นทั้งนั้น การซื้อขายบ่มีออกใบรับรองนะครับ